มาดูไพ่เล่าเรื่องนะคะสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ ไม่รู้จะตั้งหัวข้ออะไรนะคะ ตั้งหัวข้ออะไรไป <laughs> ก็ดูเหมือนแบบว่า ผิดกติกา เอาล่ะ ให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกัน ชื่อว่าไพ่เล่าเรื่องหรือว่าดูดวงตรงๆ normal แล้วกัน โอเค ตอนนี้หลายคนหลายท่านนะคะ อยู่ในช่วงของการ ระวังการถูกหลอก การหลงนะคะ ในอำนาจหลงในเรื่องของแบบ เหมือนที่เป็นข่าวทุกวันนี้แหละนะคะ ความแบบ หลงในสิ่งที่อาจจะไม่สามารถจับต้องได้อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หลายคนก็อยู่ในช่วงของการหลงตัวเอง <laughs> เป็นหรือเปล่านะคะ หรือคิดไปเองก็ได้นะแต่ที่จริงมันมี energy ของคำว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมานะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณรู้สึกอ่ะมันไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ยคุณสัมผัสถึงนะคะ อันนี้คือความไร้เดียงสา The Fool ขึ้นมานะ หลายคนเนี่ยกำลังจะมีแบบ การเริ่มต้นใหม่ มีชีวิตชีวานะคะ จากสิ่งที่มันแบบโหดร้ายนะคะ คุณกำลังจะฟื้นขึ้นมา จากเป็นผู้ที่ถูกลืม หรือว่าเป็นคนที่แบบโอ้ยยากจน หรือว่า เงินมันหายากเจอสภาพที่แบบว่า โหดร้ายมาน่ะ คุณกำลังจะนำพาตัวเองนะคะ ให้ออกจากจุดจุดนั้นนะคะ ความโหดร้าย การแบบถูกลืม ไม่ได้รับความช่วยเหลือ หรือว่าเงินมันหายาก หรือทำอะไรก็แบบ รู้สึกว่า เอ้ย ทุกอย่างไม่เป็นใจอย่างเงี้ย อ่ะ ไพ่ก็ไกด์บอกคุณนะคะว่า คุณมีโอกาสและก็มีจังหวะที่จะได้รับการแก้ไขนะคะ กับบางอย่าง แก้ไขจากอะไร จากความผิดพลาดบางอย่างนะคะ ในอดีตอย่างเงี้ยด้วยความสามารถหรือด้วยตัวของคุณเองนะคะ มีโอกาสได้แก้ตัวหรือแก้ไขให้มันถูกต้อง หรือทำให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ พระอาทิตย์นะคะ พลังงานอำนาจศูนย์กลาง เอาละค่ะกำลังเข้าสู่ energy ใหม่นะคะเป็นช่วงเวลาของ circle ใหม่นะคะกำลังจะได้รับ energy ที่ดี พลังงานที่ดีนะ มาดูไฮไลท์ของคุณที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนาะ ยังว่าเจอวิกฤตชีวิตมาเยอะอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ มาดู มีโอกาสจะได้เริ่มต้นใหม่ไหม ภายในไม่ช้านี้เนาะ ภายในเลขอะไรดี อันนี้ขึ้นเลขอะไร เลข3ภายในไม่เกิน3สัปดาห์3เดือนนี้แล้วกัน จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆไหมคะ มุสิกะขึ้นมา ผู้รับสารนะคะ หลายคนก็ขอพรพระพิฆเนศผ่านมุสิกะนะคะสารที่คุณส่งที่คุณอวยพรที่คุณอธิษฐาน ถึงท่านแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้รับการสนับสนุน หรือถ้าไม่ใช่นะคะ เป็นจังหวะที่คุณอาจจะได้รับข่าวบางอย่างนะคะ ซึ่งข่าวนี้จะนำมาซึ่งการช่วยเหลือ หรือได้เหมือนคุณร้องขออะไรไปนะคะ รอการสนับสนุนคุณจะได้ข่าวนั้นค่ะ ได้รับการสนับสนุน ความมืดมิดอุปสรรคเคราะห์กรรม อันนี้พระเสาร์ขึ้นมานะคะ พระเสาร์เป็นพลังงานของดาวเสาร์นะคะ จะเป็นอะไรที่แบบ เหนื่อย ยาก บททดสอบ อุปสรรค เป็นดาวแห่งบาปเคราะห์ แต่เป็นจังหวะที่ดีถ้าคุณจะเริ่มต้นอะไรในช่วงนี้ มันจะเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ทุกอย่างมันจะเป็นแบบว่าเป็นเหตุเป็นผลเกิดขึ้น ทำให้คุณได้ยืนหยัด ทำให้คุณได้แบบแก้ไขปัญหา เป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะคะ ที่คุณจะแบบว่าได้รับการ support ในช่วงนี้ เพราะว่ามันมั่นคง แล้วมันก็เขาเรียกว่าถ้าจะเกิดความสำเร็จก็เป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนได้นะคะ พลังอำนาจนะคะ คุณจะมีอำนาจ คุณจะมีพลังนะคะมากพอที่จะขจัดกับอุปสรรค นะคะ ที่คุณเจอความมืดอุปสรรค หรือว่าปัญหาใดๆต่างๆนานานะคะ คุณจะผ่านพ้นมันไปได้ กับสิ่งที่คุณกำลังจะได้เริ่ม แล้วก็ได้รับการ support ที่ดีด้วยนะคะ อ่ะ พระยมขึ้นมานะคะ กฎแห่งกรรมทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ เนี่ยเลข3 3สัปดาห์3เดือนนี้นะคะ คุณจะได้รับผลลัพธ์บางอย่างของการลงมือทำค่ะ หรืออ่ะต้องเรียกตามตรงนะคะ ผลลัพธ์แห่งการกระทำนะคะ เพราะว่า คำว่ากฎแห่งกรรม กรรม กรรมต่างๆ นานากรรมคือการกระทำนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ของการกระทำไม่ว่าจะเป็นคำพูดความคิดการลงมือทำการ take action ทุกอย่างเป็นผลลัพธ์หมด มันจะส่งผลนะคะ ภายใน 3 สัปดาห์ 3 เดือนนี้แล้วนะคะ ดังนั้น คุณรู้ตัวดีว่าคุณทำอะไรลงไปนะคะเร่งทำหรือว่า เราอะแก้กรรมไม่ได้ แต่เราทำดีได้นะคะ เพื่อให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับเราได้เช่นกัน ไม่ใช่นั่งรอให้แต่ได้รับกรรมที่ไม่ดี กรรมดีก็ต้องทำด้วยนะคะ โอเค หนึ่งใบสุดท้ายนะคะ ทหารเอกหนุมานนะคะ หนุมานเขาบอกว่า ใครที่มีดาวเสาร์สถิตอยู่นะคะ หรือว่าเจออะไรที่เกี่ยวกับดาวเสาร์นะคะ แต่เป็นความเชื่อนะเขาบอกว่าให้สวดบทหนุมานนะคะ จะช่วยปัดเป่านะคะ ในเรื่องของการฟื้นตัวจากดาวเสาร์นะคะ เป็นทหารเอก คุณจะมี energy ที่คืบหน้าขึ้น <laughs> มีพลังมากขึ้นได้รับการ support แล้วทุกอย่างมันจะคล่องตัวมากขึ้นค่ะ ภายใน 3 สัปดาห์ 3 เดือนนี้นะคะ การฟื้นตัวของทุกอย่างที่มันแบบ เฮ้ยล้มลุกคลุกคลานอะไรเงี้ย มันกำลังจะดีขึ้นมากๆเลยขอให้คุณโชคดีที่พบที่เจอคลิปนี้นะคะ ขอให้ดีขึ้นอย่างที่ไพ่บอกสาธุนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ love ๆค่ะ